ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับในการแจก item code และบัตร Garena ฟรีนะครับคลิปนี้แจก 1,060 เพชรนะครับฟรีๆนะครับนะก่อนที่ไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้นะครับลิงก์ช่องใต้คลิปนี้เลยนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเพลงนะครับนะใครอยากฟังชิวๆกดติดตามได้นะครับนะใครไม่ติดตามไม่แจกนะครับ
โซนเว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้อยู่กับรายการ God Gamer C นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจกเป็นด้านโค้ด skin ปืนนะครับนะลูกซองกันโหลกหรือว่าลูกซองม่วงนะครับนะเดี๋ยวจะแจกให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์คลิปนี้ถึง200ไลค์จะแจกให้สำหรับ 1,060 เพชรนะครับนะก็ไปเติมได้เลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะจะมาแนะนำกิจกรรมกันก่อนนะครับนะว่ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำกิจกรรมนะครับนะก็เป็นกิจกรรมโปรโมชั่นต้อนรับโจต้านะครับนะก็จะได้ของมานี้เลยนะครับโคตรคนแดนทะเลทรายนะครับนะเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับมันประมาณนี้เลยก็คือติดล็อบโซโล่นะครับ top 10ก็จะได้ของแล้วก็ คู่ติด top 5นะครับก็จะได้ของนี่นะครับแล้วก็ทีมนะครับ top 3นะครับนะก็จะได้ของแล้วก็กิจกรรมฮินะมาซึรินะครับเป็นกิจกรรมเทศกาลวันเด็กนะครับเป็น Girls' Day เทศกาลวันเด็กของผู้หญิงนะครับก็จะเป็นคิวปิดนะครับสิ่งที่คุณต้องการนะครับนะก็คือความรักยังไงนะครับนะก็คือรายละเอียดก็คือนำโทเค็นนะครับที่จากกล่องคิวปิดมาแลกของรางวัลสุดพิเศษฟรีนะครับนะแล้วก็เซตแม็กเกอร์นะครับเซตตลกยายนะครับนะเอ้ยเซต หาไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่นะครับสำหรับลูกซองนะครับลูกซองกะโหลกนะครับหรือว่า เป็นลูกซองกะโหลกนะที่คนอยากได้กันเพราะว่ามันอัตราการยิงนะครับมันเพิ่มอัตราการยิงได้นะครับนะเป็นทางด้านลูกซองอันนี้เลยนะครับผมนะเป็นลูกซอง คอเนมนะครับคอเนมสกอยหรืออะไรนะสโคยอะไรประมาณนี้แหละมันอ่านไม่ค่อยจะถูกนะเพราะว่า มันยากอ่ะ ประมาณนั้นแหละก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะจะแจกให้สำหรับคนที่ทำตารกากดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับหนึ่งเลยนี่ครับนะกดไลค์นะครับกดไลค์เลยนะครับกดไลค์แล้วนะกดไลค์เสร็จนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคือกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนี่ครับนะแล้วก็ ดูคลิปนี้จบนะครับนะเดี๋ยวจะแจกให้นะครับนะกติกาที่2คือเมนชื่อนะครับเฟซแล้วก็ UID นะครับแล้วก็เหตุผลนะแล้วก็นะครับนะทำตามกติกาเดี๋ยวถัดไปเลยนะครับกติกาที่3คือ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับกติกาที่4คือ อะไรวะกติกาที่ 4 คือเข้าร่วมกลุ่มตารางคิวนี้นะครับนะถ้าใครฟังไม่ทันหรืออะไรประมาณไหนนะครับนะดูตารางคิวนี้ได้นะครับนะกติกาที่ 5 คือกดติดตามช่องที่ผมโปรโมทหน้าคลิปเลยนะครับนะเดี๋ยวจะแจกโค้ดให้สำหรับคนที่ทำตารางดูคลิปนี้จบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะแจกเพจให้สำหรับคนที่ทำตามกติกานะครับนะถึง200ไลค์เมื่อไหร่แจกเพจให้เติมเข้า UD เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับผม